บริษัทนั้นมาก่อนนะคะ แต่ว่าด้วยด้วยด้วยการที่เราเป็นผู้จัดการฝ่ายขายด้วย แล้วก็มาทำในเรื่องของบริษัทตัวเองด้วย แล้วก็ต้องดูยอดต้องอะไรด้วยเนี่ยคือมันเกิดภาวะของความเครียด ทำงานหนักมากบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งยังนั่งรอลูกค้าอยู่เลยค่ะ อยู่ที่ร้านอาหารเพื่อที่จะให้ลูกค้าเซ็นเซ็นในเรื่องของเอ่อซื้อโฆษณาเออต้องไปนั่งเฝ้าบางทีตอนเช้าลูกค้ามาแต่เช้าเราก็ต้องไปแต่เช้า อาหารเราก็ไม่ค่อยจะได้กินจะได้ทานตรงเวลา บางทีอาหารเย็นไปกินอีกทีสี่โมงห้าโมงเอ้ยอาหารเช้าไปกินสี่โมงห้าโมงนะคะบางบางครั้งวันหนึ่งเนี่ยเรากินข้าวแค่มื้อเดียว มันก็เลยเกิดภาวะที่ทำให้เรานี่คือป่วยนะคะ อันนี้คือจากคนป่วยมานะ ป่วยป่วยมากเลย ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งสมอง แต่จริงๆแล้วพอเราไปตรวจรักษาดูเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วค่ะ ก็คือเป็นโรคเขาเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน เพราะว่าในหูชั้นในของเราเนี่ยมันจะมีน้ำจะต้องสร้างให้มัน balance ถ้ามันไม่ balance นี่มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าเออมันจะมึนหัวมันจะเซการทรงตัวของเรานี่จะไม่ได้นะคะ เมื่อห้าปีหกปีที่แล้วที่เป็น นะคะ แต่เราก็มาหายด้วยกาแฟโสม ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อค่ะ ไม่ได้เชื่อ ก็รักษาหมออยู่ประมาณหนึ่งปี รักษาหมอที่โรงพยาบาลลาดพร้าวเนาะก็คุณหมอบอกว่าคุณคุณหายแล้วนะ แต่ว่าให้ยาเรามาหนึ่งหนึ่งถุง บอกว่าถ้าเกิดอาการเครียด หมายถึงว่าถ้าเกิดอาการมึนหัวเมื่อไหร่ คุณก็ต้องกินยานี้ทันที ไม่ว่าจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำคุณก็ต้องเอายานี้กลืนเข้าไปในท้องให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นนะคุณจะเกิดอาการคือ คุณจะเวียนหัว การทรงตัวคุณไม่ได้นะคะ ตัวแอลเองนี่เคยเดินชนป้ายรถเมล์เลยนะคะ คือการทรงตัวมันไม่ได้ เออนั่นแหละค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะทำไมพอเรากินยาเข้าไปแล้วอาการของพวกนี้คือมันทำให้สมองเราช้า นะคะ ก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้างั้นไม่ไหวละเออเธอบริหารไปก่อนนะ ในเรื่องของบริษัท ส่วนฉันเนี่ยขอไปพักอยู่ที่บ้านสักสักระยะหนึ่งก็เลยกลับไปพี่สาวเนี่ยค่ะกินกาแฟโสมอยู่ แต่พี่สาวไม่ได้มีความรู้อะไรเขาบอกว่าแกป่วยเป็นอะไรบอกว่าเกิดจากภาวะความเครียด พี่สาวบอกเนี่ยเนี่ยเขาบอกกาแฟตัวนี้ช่วยในในเรื่องของความเครียดได้ ก็เลยบอกเฮ้ยอุ้ยแต่มันเหม็นมากเลยนะขนาดเธอกินฉันยังเหม็นเลย พี่สาวบอกว่าฉันไม่กินหรอกอะไรก็เราก็พูดอย่างนี้พี่สาวเขาพูดมาว่าคำหนึ่งนะ คือเราเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากๆเลยพี่สาวพูดมาคำหนึ่งว่า เฮ้ยกาแฟเองก็ต้องกินตลอดชีวิต ในเมื่อเองต้องกินอยู่แล้วแล้วกับอีกแค่ว่าเปลี่ยนยี่ห้อกาแฟเนี่ยมันจะตายหรือไงวะ โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะเลยบอกว่าเออว่ะเราไม่มีตัวตนมากเกินไปก็เลยให้พี่สาวนะคะ ชงให้กินอยู่สี่วันแล้วเราก็ค่อยๆดีขึ้นจากที่กลางคืนเนี่ยนอนเนี่ยแค่ประมาณสามชั่วโมงต่อคืนนะคะซึ่งเป็นแบบนี้มาเนี่ยเป็นหลายปีมากนะคะ แต่พอเรามากินกาแฟโสมปุ๊บมันทำให้เราหลับลึกแล้วพอตื่นขึ้นมาแล้วคือมันสดชื่นมันอยากที่จะออกมานั่งคุยกับคนมาพูดกับคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นที่ป่วยนี่คือไม่คุยกับใครเลยจากคนที่เป็นคนที่คุยเก่งๆเป็นเซลล์อย่างเงี้ยเราไม่คุยเลย ค่ะก็เลยว่าเอ๊ะถ้ามันดีอย่างนี้ ก็น่าที่จะขึ้นมาซื้อกินที่กรุงเทพก็เลยขึ้นมาค่ะแต่ว่าการสมัครนี่คือน้าเขาเอาบัตรประชาชนไปสมัครให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ได้รู้เรื่องค่ะโทรถามหนึ่งหนึ่งสามสามนะคะว่าไอ้บริษัทzhulianเนี่ยมันอยู่ที่ไหน เออฉันจะไปซื้อกาแฟ โทรถามหนึ่งหนึ่งสามสามเออเขาบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนก็เลยบอกว่าอยู่แถวเอ่อลาดพร้าว เออเขาบอกงั้นคุณก็เข้าไปที่เอเจนซี่ลาดพร้าวนะแล้วก็เลยเข้ามาแล้วก็มาบอกเขาว่าต้องการซื้อกาแฟ เขาก็บอกว่ามีมีรหัสหรือยังก็บอกว่าไม่เคยทำรหัสไม่เคยทำอะไรเขาบอกว่าขอดูบัตรประชาชน ก็เลยเอาบัตรประชาชนให้เขาดูปรากฏเขาบอกว่าเอ้าพี่พี่มีรหัสแล้วนะบอกเอ้าแล้วใครไปสมัครให้ฉันวะเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วนะนะคะเขาขโมยเอาบัตรประชาชนเราไปสมัครให้ เออด้วยความที่เขาบอกว่าเผื่อวันหนึ่งแกตัดสินใจที่จะทำ แกก็จะได้เป็นหนึ่งสายงานของฉัน ก็เลยบอกแกว่าไม่หรอกฉันยังไงฉันก็ไม่ทำเพราะฉันไม่ชอบ แต่วันนี้จากคนที่ไม่ชอบก็ตัดสินใจที่จะมาทำเป็นธุรกิจแล้วก็ตัดสินใจที่จะสำเร็จกับธุรกิจzhulianต้องขอขอบคุณกาแฟโสมแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานดรปิยวัฒน์จุลจักรวงศาของเราด้วยค่ะ ก็เริ่มต้นเลยเนาะในเรื่องของกาแฟโสมค่ะกาแฟโสมที่ช่วยในเรื่องของการคลายเครียดนะคะการที่เราจะไปนำเสนอลูกค้าเนี่ยค่ะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในกาแฟเป็นผู้นำหรือทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้หรือว่าทุกๆท่านที่อยู่ข้างนอกที่ทำธุรกิจzhulianเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ากาแฟโสมของเราเนี่ยขายอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่ากาแฟโสมของเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง แต่ว่าการนำเสนอว่าของเราแตกต่างจากของท้องตลาดยังไงเนี่ยค่ะสิ่งที่สำคัญ ค่ะตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญบางคนบอกโอ๊ยกาแฟฉันไม่กินหรอกอ๋อกาแฟมันก็คือกาแฟนั่นแหละ เราจะแก้ไขคำพูดตรงนี้ได้ยังไง นะคะเขาบอกว่ากาแฟก็คือกาแฟบอกใช่พี่กาแฟก็คือกาแฟตอนนี้ฉันไม่กินหรอกกาแฟฉันกินกาแฟดำเพราะว่าฉันไม่ฉันไม่กินพวกครีมพวกอะไรเราก็ต้องแก้เขาได้ว่าอ๋อพี่กาแฟโสมของเราเนี่ยมัน four in one นะมันไม่ใช่ three in one ของเรามัน four in one เพราะหนึ่งกาแฟของเราคำว่ากาแฟก็คือมีคาเฟอีนคาเฟอีนของเรานี่สกัดออกเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางโภชนาการบำบัดเขาจะบอกเลยถ้าวันหนึ่งเราดื่มกาแฟนะคะหรือคาเฟอีนเข้าไปในร่างกายน่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นี่คือช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจจากหัวใจเต้นช้าปรับระดับให้หัวใจเต้นปกติจากหัวใจเต้นเร็วปรับระดับให้หัวใจเต้นได้ปกติเนี่ยค่ะนี่คือความแตกต่างนะคะสองนะคะครีมเทียมถ้าเป็นของเอ่อของท้องตลาดทั่วๆไป ของท้องตลาดทั่วไปนี่จะทำจากไขมันสัตว์นะคะแต่ของเราทำจากถั่วเหลืองสกัดเย็น ถั่วเหลืองสกัดเย็นมีอะไรเราก็ต้องเขาเรียกว่าแตกความรู้ให้กับคนที่เราจะไปแนะนำเขาถั่วเหลืองสกัดเย็นนี่มีอะไรคะมีโปรตีนสูงนะ มีแคลเซียมสูงนะโปรตีนสูงนี่ช่วยอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะมีโปรตีนสูงแคลเซียมสูงช่วยอะไร แคลเซียมก็คือทำให้กระดูกของเราแข็งแรงใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกคะเลซิตินบำรุงสมองใช่ไม่ใช่ค่ะ เห็นไหมคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะ ตัวถั่วเหลืองนี่คือมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยเห็นไหมคะแค่ถั่วเหลืองคำเดียวเราได้ประโยชน์ถึงสี่อย่างเพราะมีสารอาหารสี่อย่างด้วยกัน สุดยอดไหมคะ เนี่ยค่ะเราต้องแจงแล้วก็ชี้แจงให้เขาให้เห็นอย่างนี้ถ้าเขาทานเอ่อ Coffee Mate หรือว่าครีมเทียมของท้องตลาดหรือกาแฟท้องตลาดเขาจะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้กิน คอเลสเตอรอลกินไขมัน กินโรคความดันกินโรคคอเลสเตอรอลเอ่อกินโรคเอ่อที่มีไขมันในเลือดสูงเข้าไป ใช่ไหมคะเราต้องทั้งพูดแล้วก็ทั้งให้ข้อมูลแล้วก็ทั้งขู่เข้าไปในตัวเลยว่าถ้าคุณกินแบบนี้นะคุณเจอแบบนี้แน่นอนนะคะ สามนะคะของเรามีอะไรคะน้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาลฟรุกโตสนี่คือเป็นน้ำตาลจากผลไม้รสเปรี้ยวหวานซึ่งร่างกายของเขาจะให้พลังงานสูงร่างกายของเราจะไม่เก็บนะคะพอใช้ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะทิ้งไปทิ้งไปแล้วใช้ไปแล้วหมดไปนะคะซึ่งคนที่เป็นเบาหวานนี่สามารถทานได้และที่สำคัญเลยก็คือโสม ของเราจะมีส่วนผสมของโสม นะคะ โสมนี่เขาจะช่วยอะไรโสมของเราเป็นโสมเกาหลี อายุหกปีมีฤทธิ์เป็นยา นะคะกิโลนึงก็เป็นแสนๆซึ่งเรานี่ไม่สามารถที่จะซื้อกินได้บางคนบอกเฮ้ยฉันก็กินโสมอยู่แล้ว ผมก็กินโสมลูกผมซื้อมาจากเกาหลีแอลเคยเจอนะคะลูกผมซื้อมาจากเกาหลีโสมเนี่ยผมก็กินเพียวๆก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะแล้วพี่กินยังไง ผมก็นี่แหละชงน้ำร้อนแล้วก็กินอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าพี่พี่รู้ไหมว่าโสมเนี่ยเขาเรียกว่ายาดีแต่ตาบอด คุณเคยเห็นคนตาบอดเดินเข้าประตูไหม เขาจะเข้าประตูไม่ได้ตรงนะคะเดี๋ยวเขาก็จะไปชนผนังด้านซ้ายเดี๋ยวเขาจะไปชนผนังด้านขวาบางทีก็ล้มบ้างอะไรบ้างเขาจะเข้าประตูได้ยากมากโสมก็เช่นเดียวกันค่ะโสมนี่คือยาดีแต่ตาบอด เขาจะต้องมีตัวนำพาเข้าสู่เซลล์ภายในร่างกายนะคะนั่นคือจะมีอยู่สองอย่างที่สามารถดึงโสมเข้าสู่เซลล์ภายในร่างกายได้รวดเร็วเลยคือหนึ่งคาเฟอีน สองแอลกอฮอล์ นะคะถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นเขาจะใช้แอลกอฮอล์ขออนุญาตเอ่อบอกพูดนิดนึงเนาะว่าอย่างหมอเสง เขาจะใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวนำโสม อ่าที่เขาจะเป็นยาอะไรของเขาเป็นขวดนะคะ ถามว่าโสมดีไหมดีค่ะแต่แอลกอฮอล์ทำร้ายร่างกายค่ะทำลายตับและไตของเราใช่ไหมคะแต่คาเฟอีนที่ถูกสกัดเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางบริษัทซูเลียนของ เราเนี่ยอ่าเอามาเป็นตัวนำพาเนี่ยนี่คือให้ประโยชน์มากเลยค่ะเขาถึงได้ส่งเสริมกันทำให้กาแฟโสมของเรานี่กินแล้วทานแล้วเห็นผลได้ชัดเจน เราต้องบอกเขาได้อย่างนี้ค่ะเราต้องอธิบายของให้เขาฟังได้อย่างนี้ อย่างนี้โอเคไหมคะทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะเวลาแอลว่าน่าจะเกี่ยวกับระบบเลือดถ้าทุกอย่างระบบเลือดดีนะทุกอย่างจะดีหมด แอลก็เลยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้เอากาแฟโสมอะค่ะให้พี่สาวกินอะวันละช้อนก่อนแล้วก็ดูอาการสองวัน ถามเลยเธอเวียนหัวไหมเธอใจเต้นแรงไหมเธออะไรไหมถ้าไม่มีปุ๊บค่อยๆเพิ่มค่ะค่อยๆเพิ่ม ตั้งแต่ใช้สินค้าซูเลียนดูแลพี่สาวเจ็ดโรคที่จะมาเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลย ตอนนี้คือเขาแข็งแรงไม่มีเลยจนกระทั่งสามารถผ่าตัดหัวใจครั้งที่สามได้ในการเปลี่ยนลิ้นหัวใจกล่องที่สองอะค่ะ อ่าสุดยอดนะคะนี่คือซูเลียน นะคะแล้วถ้าเกิดว่าผู้นำท่านใดที่อยู่ในห้องนี้ยังไม่ได้ซื้อให้พี่น้องยังไม่ได้ยังไม่ได้แนะนำให้พี่น้องให้เพื่อนหรือว่าพ่อแม่เราทานนะคะแนะนำเถอะค่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราจะเสียใจตลอดชีวิตเพราะว่าตัวแอลเองเนี่ยก็เสียพี่ชายมาจากโรคอะไรไหมคะ เพราะความที่ก็ไม่ได้อ้วนนะแต่ก็คือเกิดจากความดันแล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดสูง นะคะอย่างถ้าสมมติว่าเขาเราแนะนำเขาไปแล้วเขาไม่เขาไม่กินเขาไม่ทานเขาไม่ซื้อเราลองคุยกับเขาดูเลยว่าพี่ พี่ต้องระวังนะถ้าพี่เป็นความดันแล้วพี่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง สิ่งที่พี่จะเป็นเลยคือ เส้นเลือดนะคะ ตีบตันแตกแล้วก็ตาย สี่ตอค่ะสี่ตอตีบตันแตกตาย บอกเขาเลยค่ะ